จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 11 แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มาหลกกล้าพี่น้อง หลังจากที่ฝนหยุดไปตั้งว่าโดนเนาะค่ะ แปเดือนพุ้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางจังหวัดหนองคาย อำเภอโพนพิสัย ทางบ้านโพเฮาพี้ เพิ่งตกให้ค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นน้ำสูบเด้อจ้าเด้อนี่ ฝนก็บ่แฮงดอกจ้านี่ สูบใส่เอา พอดีว่าพากันหยุดถ่าฝนเคิ่งเดือน พี่น้อง หยุดเคิ่งเดือนพุ้นจ้า บัดนี้ก็เลยเหลือโตนกล้า ย้านกล้าบังหีจากว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง ตาแรกก็หลกบ่ทันแล้วเนาะจ้า ก็สิเอาปุ๋ยมาอ่อยใส่ก่อน ให้เพิ่นเซาเหลืองจักหน่อยก่อน พอดีพ่อใหญ่ลาวมาหลกตาที่สอง ข้าวเจ้าคือกันล่ะค่ะนี่ เจ้ามะลิ หลกง่ายบ่พ่อใหญ่
ง่ายอยู่
ขาดบ่
บ่
หญ้ามีบ่นั่น
มีอยู่แล้ว ครับ หลกกล้าไว้พี่น้อง กล้าจะกล้าเหียน
เหียนจังใดพอดีเด้ล่ะพ่อใหญ่ พอดีล่ะซ่ำนี่ ยาวหลายมันก็มายุ่งมายัง กล้ากับพ่อดำเบิดทุกตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดเนาะค่ะ แล้วเบิดไป
บ่มีน้ำดำไหม
บ่มีน้ำดำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำสูบใส่น้ำเด้อค่ะนี่ ฝนตกก็บ่แฮงดอกจ้าเบิ่ง ไฮ่นาก็บ่พอหงย้อนดอกจ้า คายร้อนไปได้หลายเติบอยู่ดอก ฮ้อนคักฮ้อนแด่ยามเว็น เฮ้ย ฟ้าก็พอฟ้าเนาะเมื่อคืนเนาะ มีแต่ฟ้าละหลายกว่าฝนพ่อแม่พี่น้อง ฮ้องบึมบั่มบึมบั่ม ฮ้อน ฮ้อนแฮงยามเว็น
ฮ้อนกับเย็นปะทะกัน
พุ้นน่ะ มืดมาอีกแล้ว มืดมาก็บ่เป็นน้ำเป็นตอนย้อน สูบดำเอาค่ะ บ่สูบกัน คือสิบ่ได้แล้วดอก ถ้าน้ำฝนก็ได้ จีบงามดีแต่ละเนาะ มันห่าง ตานี่ห่างกว่าตาที่แรก คือเป็นสีฝืดๆอยู่พ่อใหญ่ ฝืดบ่ เป็นสีอยากฝืดๆ
พอดีกัน
สิละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซาวไฮ่ซาวนาเฮา ถึงฤดูกาลดำนาแล้ว หลายๆคนก็สิถ่าฝน หลายๆคนมีน้ำสูบใส่ก็สิสูบดำไป ซ้ำฝนตก มื้อกลางเว็นก็สิบกแล้วเนาะนี่เนาะ น้ำก็ได้
คนอื่นน้ำ ตาห่วยบ่ทันดี
ห้วยยังบ่ทันได้มีเดิพ่อแม่พี่น้องน้ำก็ได้ ทุกปีปานนี้น้ำห้วยเต็มพอรอแล้ว ปีนี้จะว่าสิ นี่เรายังบ่ทันได้น้ำมีอยู่
โอ้หน้าตีนบ้านพอดีเลยบ่
พอดีแล้วน้ำขัง
น้ำใส่ข้าไหลลง
เสียวจักมัดมานี่พ่อใหญ่เจ้า
30 มัดก็
โอ้30 มัด พี่น้องเฮาดำหน้าบ่เบิดมือดิค่ะ ดำมือละ30 มัด40 มัดว่าซั่น ดำหน้า คอยเฮ็ดเล่นไปพี่น้อง
เฮ็ดแนวอื่นนำเนาะ
เฮ็ดแนวอื่นไปนำดำหน้าไปนำมือละ30 40 มัดจ้ะ มือละชั่วโมง2 ชั่วโมงไปเขาบ่เมื่อย
ดำตามที่มันและไถบัน
พ่อใหญ่แล้วลุกแล้วเราก็สิไปไถคาดไว้ ยายเพ่นก็สิไปดับหน้า
น้ำกันเก้า
ดำคือน้ำกันให้เก่าว่าซั่นแล้ววะ <laughs> ซั่นละเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้ลกกากันพ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ภูเขา
หิวข้าวก็ขึ้นเถอะแม่